<coughs> ป้าเปิดขึ้นมาเห็นธงเขาเรื่องสีทองพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อสิเข้ามารับชมช่องน้องนัดพี่น้อง เมื่อนี้น้องนัดก็มาบ้านบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย แนมก็แนมก็บ่ได้มาหลักพี่สั่ง
ญาติมาหลากก็แนมเบิ่งแล้วว่ะ
<laughs> ย่านมาหลักเขา <laughs> ย่านมาหลักเกี่ยวเขา
ไม่เกี่ยวดอกแดดโพด
แดดอะเลียรอมาสวยหน่อยจักหน่อย
ยินแต่ตายว่าจูนาว่าสิมาปะ ยังไม่ได้เห็นว่าแดดกระโดด
พากันเฮ็ดหยังก่อนนะ
นั่งพักผ่อน สบายดีพี่น้อง สวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> พากันเฮ็ดสิ
ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็พากันนั่งพักผ่อนมันแดด
ขึ้นตะเกียวเขานั่งพักผ่อน
แม่
หากะขึ้นนี้
แม่นแหละ เป็นนั่งบ่โดน
เห็นน้องบิวไปเอาอันถ่าน
นั่งกระดังตากแดดบุ้ย จะเป็นคน
บ่ได้เด็ดดอก
มาสองคน
<laughs> มากันสี่คน
อืม
ยังอยู่เฮือน เป็นได้น้องลิงเมื่อยแห้ง
สบายดีปะลู
เลือดดังออก
ได้อะไรจนเลือดดังออกได้นะ
ไปสิชวนกันไปเอาไปกินหมักย่าง
กินหมักยางอยู่ไส
อยู่พู้น ทางเข้าบ้าน
เขามันก็ยังบ่ได้อันน่ะตัวสุกก็สิเบิดเลยเด้เนาะ
แม่
นั่นน่ะเนี่ยลูกกับพ่อ
มันสุกมันทยอยสุกทีละน้อย
เป็นดอนเป็นนั่นน่ะเรียนว่าอยู่เห็นหน้าทะเล
แต่ว่าแถวนั้นมันสุกเบิดแล้วเพิ่นปลูกเกี่ยว
แก้วสิแล้วล่ะ
ยังเหลือแต่แถวนี้ แถวนี้ แต่อันนี้ยังบ่ทันเกี่ยวโอ้แล้ว
มื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามบ่าวต่ายแล้วก็แม่เพิ่นเนาะ เป็นอะไร
มาเยี่ยมยามเขานาแซงโอ้ย
แม่บ่ได้เมื่อยบ่
เกี่ยวเขา
บ่ได้เป็นเมื่อยบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้บ่ได้เป็นเฮิงแล้ว
มีแต่
เพิ่นก็แข็งแรงดีแต่ว่า
เจ็บหลังเจ็บแอว นะมีแต่เจ็บหลังเจ็บแอวซื่อ
แม่ นั่งอันน่ะแม่น้องเต่ากับเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่ได้มีแต่แม่นี่แล้วเฮ็ด
อย่าเฮ็ดหลายเด้อแบบว่าเมื่อยก็พักนำ คอยเฮ็ดไปแล้วสิพาเอาไปใส่ข้าวกับ
มีแต่แม่กับ
บ่ได้สุกหลายปานใด
เขาเบา ลิงกับน้องบิวแหล้วบ่าวตายเกี่ยว เพิ่นก็บ่ได้เกี่ยวมีแต่ลูกเพิ่นน้องเต่า
เที่ยงมีบ่อยู่พากันมาอยู่นี่เนาะ
โอ้ยมันยากกับเป็ดน้ำไก่
<laughs> อยู่นี่ก็เย็นดี
นั่ง ลมเย็น
พอน้องวิวไปไสนี่
เถียง
เพิ่นก็เกี่ยวข้าวซอยอยู่แต่ว่า
ก็เขาหั่นแหล้ วเฮ็ด มันนั่นแหละกลางคืนมันก็คน เพิ่นก็เอาดอกไผ่เพิ่นแหละลงไปตาย
<laughs> เออ
คืนนี่เพิ่นก็คน
ปั่นแล้วกัน
กันคนกลางคืนเลย
คนเลยทั้งปั่น
ตอนแรกไงที่สิขนขึ้นเมือ
สิได้อยู่บ่จักร้อยปลายสอบเนาะ
ได้
มันนัดแด
หากระไรเท่าไร หากระไรเท่าไรก็เออลิง42
บิวอะ52
นะ
50
52นางบิวอะ
โต๊ะ
บ่ตายยังบ่ฮู้ว่าเขาได้จักสอบพี่น้องเอ้ย
โต๊ะก่อน
<laughs>
16 สอบ
ผู้เกี่ยวยังบ่ฮู้เลยว่าได้จักสอบ
ปั่นแล้วนี่ก็24
อืม
12
ป้าพี่น้องสังเกตลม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 
ลมพัดหลายอย่าง
ลมพัดอะเดียรอผายางจะปลิวเบิ่มๆ
นี่แม่นเกี่ยวเขานะแซงเขาบ่ได้แดกเขาได้ปีนี้ลมลาย
ลมพัด
ลมพัดกิ่วกิ่ว
โอ้ย
โอ้เขาเพิ่นก็อยู่หน้าให้หน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
หาเกี่ยวแล้ว ไป ทันได้เกี่ยวเขาแล้ว
ยังบ่ว่างก็บ่พาไป ว่างๆพุ่นแหละ
ได้ตัวผู้ตัวแม่แม่น้อยฮะ
มันอยู่กำฮ้อนนะเลยอยู่กำเย็น
ได้ตัวผู้ <laughs>
แม่ ได้
ได้ผู้ชาย
อ๋อมันอยู่กำฮ้อนเลยอยู่กำเย็น
อยู่กำเย็น
แม่อะไร
อยู่อัน
ยายแล้วได้ตัวผู้สองโตเลยได้ยาย
อยู่เย็นกินฮ้อน
นึกว่าเพิ่นอยู่กำฮ้อนซะแล้ว
หน้าตาก็จะคล้ายๆอาเนยหั้นแหละ อ่า อืม สิเฮ็ดกินหยังก็อันนี้แม่
โอ้ยไปตกเขาเดียว
อืม
โอ้ทางก็ได้
เจ้าก็แข็งแรงได้ล่ะก็ได้
ว่า เราก็ตกลุกมานะ
บ่เจ้าน่ะจักปีแล้วเจ้าน่ะ
บ่แม่นตาย
เออ
บ่นะมันสิคุสมอข่อย57หรือบ่จัก
อืม อืม บ่ได้ไปหาหอยบ่เดี๋ยวนี้
อยากไปอยู่หักมันบ่แล้ว
หอยหยังก่อนที่ว่าเคยเอาไปให้เฮาน่ะ
หอยอัน
หอยตัวน้อยๆน่ะ
หอยขัว
ตัวน้อยๆจะคือหอยแครงหั่นเด้
เออ
<laughs> ผัดแซ่บได้หอยน่ะ
เออมันแซ่บเหาะบัดนี้อันหอยอันจะ
อืม
ว่าอยากไปหาจิหล่ออยู่
คือ ว้าที่หลอกก็ตัวบักใหญ่เลย
มันบ่ได้ไป
ตัวใหญ่แล้วบ่
จะมีก้อยเลย
เออหมดหมดหมด
หลายได้เอาไปมื้อน่ะที่คง
อืม เออเลิกอยู่
ก็บ่เลิกขุดไปเช
อยู่ในใจดีไซน์
อื ม แต่นี่ไปเซก็ไกลเติบบ่หรือว่าแนวใด
ไปเจอไกลเติบ
เออ
ก่อยว่าคะแนนว่าไปตายสิได้ ผักเกี่ยวเขาในสิไปคุก ไปให้กิน อันน่ะคงยังให้เดียวนะก็มันยังบ่ได้ชูตาเนี่ยจะกี่หักมือก่อนจะ
แม่นๆให้มันสุกคักๆจังเกี่ยวก็ได้
ไปงม
ตอนน่ะเป็นอะไรฝนตกน่ะห้ามเขา <laughs> เขาบ่ได้ออกงอกบ่
เขาเกี่ยวแล้วเดียว คอยว่าสิเอาอันให้ตายเอาหอยอันนี้ช่วยจะคือหอยจูบนี่ไปให้ มันแซ่บกว่า
ไม่ใช่
เอ
หอยจูบ
อ
หอยนะ
จักเฮาบ่ได้เคยกิน
มันบ่มีดอก
บ้านเฮาบ่มีแล้วนอกจากอยู่อันอยู่เซเนาะ มันอยู่แต่แถวเซ
ไปงมแหละให้ตาย
บ้านบ่มีแช่แล้วมันก็บ่มี
ดอแน่ไปส่งให้บ่ะ
อ่า
ไปขุดมาโรงเรียนนะดอกพัดซ้ำนี่ก็ได้ว่าไปนั่นแหละมาแล้วซ้ำ
เออ
เมื่อเจ้าทัน เจ้า
โอ้อยู่ดีมีแห้งพู้นแล้วว่างเวียกจังไปขุดก็ได้
ว่าคำโจ๊ะอันนี้แหละนี่โจ๊ะเกี่ยวเขาอีหลอมันก็บ่ได้อึดได้
เออเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้เป็นเมื่อยเนาะเออก็ดีแล้ว เห็นเป็นเมื่อยแล้วโอ้ยตกใจเฮาแหละย่าน วาบวาบอยู่หันใจน่ะโอ้ยเป็นตาย้าน
หาใครแน่
มื้อน่ะเอาหวายมาเอาหวายมาสู่เอาหวายมาตากแล้วก็เอาหมกการมาไว้
เอ้ยเว้าเป็นตาอยากแล้วมักตาลเนาะ
เคยกินเองเนาะ
แล้ว
นี่ก็กินเอง
โอ้ย
มาแต่จะได้มื้อยังก็มา
เออบ่ว่างว่าสิมามื้อก่อนน่ะก็แม่อันนี้ได้ลูกแล้วก็บ่ได้มา
ยังอยู่
เอากินเอง มีใครมา ก็สิไปเอาหมักไผ่กับหมักยาง
หมักไผ่มันสุกแล้วบ่หมักไผ่น่ะ เออ อยู่ทางบ้านนะเห็นเขาเอาอันไปขายน้อยเดียวหนึ่ง5,000
โอ้
อยากยังอยู่เพีย
เออ
อยากซื้อหยังเป็นกุ๊กอยู่
โอ้ทางบ้านมันบ่มีเนาะ
เอาแล้วอยู่ดงเขาบ่ได้หาเขาบ่ได้ปลูก เขาบ่ได้ปลูกมันอันเขา
เกิดเองมัน
เกิดเองมัน
เออ มันเกิดเอง
ไผ่หมักมี่หมักแกก็มีหมด
นี่ก็ว่าขนุนนั่นแหละ
แม่นมีมาขนุนพี่น้องขนุน <laughs>
แม่นบ่มันบ่ได้ฮ้อง
อ้าวฝันมื้อละที่6
บ้านนานเด้อ
มื้อนี้
ยาย เออแม่บ้านนาปีก็เฮ็ดแล้วเด้อเฮ็ดลองเบิ่ง
บ่แต่เก่ามันมักท่วมเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยท่วมปานใดดอก
แม่นย่านบ่ท่วมเลยแหละหรือแนวใด เฮ็ดโลดเทื่อแบบว่าน้ำบ่ท่วมเฮาก็ได้เนาะ
จัดการ
แม่น
แถมคนยังบ่แล้วซ้ำแม่นบ่หายาย
สิเอาอันน่ะไว้ให้อยู่
ยัง
เอากระปุกไว้ให้แม่อ
อืม
เข้านะโฮมไปแต่อยู่ทางเลยเข้านะ
เนยอยู่
พูน
เรื่องจริง
หอมข้าวใหม่จังไสอยากกินข้าวใหม่
พ่อว่าเอาชื่อมาหอมเข้า
<laughs>
บ่ได้อันเขานี่มันหอมได้
อืม
ฟันก็สิให้ไปกิน
อืม
น้ำหอมคือยาย
น้ำในห้องนี่ก็ยังมีอยู่เนาะ
สีลองเบิ่งด
บ่ได้หลายกันูแนว
วาน
หนึ่ง
ขับปลูก
ซื้อนี่
ลองเบิ่ง
เขาหน้าไม่ได้
เออ
เอาไปอย่างนอก
เออจะไปสอนปลาในไสบ่
หนึ่งลองเบิ่งเขาใหม่
เฮาเห็นสอนปลาเฮาเบิ่งคลิปปลา
สอนให้น้องนี่
โธ่ คือ
ก็หลาย
ยังมีอยู่บ่
บ่ยาย
หลาย
อื
ป้าไปสร้างมรดก
ม
ปลาซิว
กดี
ปลาขอน้อยมันเอาบ่ได้มันคาตอเฟือง
เออหลายอีหลี
โอ้ไปสอนเอาตอนนี้กับบักหลาย
โพดโพเนาะ
หลายกระเดียกกระดอ
น้องนิ่งกับบอตื่นแขกตื่นคนนี่นอนนี่คือเราเมื่อยมาตีแล้วแหละนี่
อันน่ะ
<laughs>
อัน เขาเกี่ยวเข่าไปบางทีหันโอ้ยแต่โค
อื
ปลานะ
ม
ปลาขอน้อยมันเอาบ่ได้มันอยู่ในตอเฟือง
อยู่ในนี้
โอ้
เป็นไรกับไปช้อนหน่อย
โอ้
อืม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 
แล้วเอาเบิดนี่ได้อยู่ดอก
เอาจะไหนกับไปช้อน
เรายาย ร้อยปลาย
เอาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ประมาณที่ทำนั่นแหละ ได้แล้ว
ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
<laughs>